วางเดิมพัน
ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่เกมบาคาร่าอีกแล้วเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ผมก็เล่นผ่าน tonyslot อีกแล้วเหมือนเดิมนะครับ ก็โหจากสถิจากจากสถิติ <laughs> โอ้ยลิ้นพันเลยเปิดมาก็ลิ้นพันเลยนะอ่าก็จากสถิติที่ผ่านมานะครับทุกคนก็เป็น อืม เป็นมังกร ตอนนี้ก็เขาน่าจะเล่นตัดแล้วใช่ไหมอ่าอ้าว
Banker เจ็ดแต้ม
ตอนเราเข้ามาในห้องปุ๊บเขาก็
Player ศูนย์แต้ม
เปลี่ยนเจ้ามือด้วยนะครับเปลี่ยนคนเปิดไพ่ด้วย
Banker ชนะ
อืม เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เขาก็เปลี่ยนเจ้ามือก่อน อ่าไปแล้วคนนี้ อือฮึ ก็จากสถิติที่ผ่านมาเนาะ ก็ โอ้ก็พอดูยากอยู่นะทุกคน แต่ว่า กราฟโป่งกับกราฟขีดนี่ก็คือเหมือนส่งกันมามากเลย อืม
เริ่มการวางเดิมพัน
ถ้าพอดูได้พอดูได้มา
ขอให้คุณโชคดีค่ะ
มาลุ้นกันนะครับ ว่าวันนี้เราจะทำกำไรเท่าไหร่นะครับผม
ยังเหลือเวลาอีกสิบวินาที
มา ไปเลยสีฟ้าสองร้อย
ต้องรีบวางเดิมพันนะคะ สิ้นสุดการวางเดิมพัน
อ่า รูปไพ่รูปไพ่เปิดแล้วเป็น J นะครับ Player ส่วน Banker เป็นสอง Player Q นะครับ ยังเป็นศูนย์อยู่ ก็ Play Player ได้แปดนะครับ เราทายถูก ส่วน Banker ก็แค่เจ็ดนะครับ ก็กำไรมาแล้วสี่ร้อยเข้าเราเลย
Banker เจ็ดแต้ม
สวยงามมากมาก
Player แปดแต้ม
อืม
Player ชนะ
เหมือนจะเป็นหวัดเลยฮะผม <laughs>
เริ่มการวางเดิมพัน มาชนะด้วยกันนะคะ
น่ะ
ยังเหลือเวลาอีกสิบวินาที
ผมกล้า all in นะตอนเนี้ย
รางวัลชนะรอคุณอยู่นะคะ
all in ที่สีแดงรู้สึกว่าน่าจะเป็นสีแดงมากเลย แต่เดี๋ยว อืม all in ไปเลยดีกว่า เพราะว่า
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
กราฟมันส่งมากเลย รู้สึกว่ากราฟเขาส่งมาให้เป็นสีแดง all in อืม ทายเหรอ
Banker เจ็ดแต้ม
โอ้ my god
Player เจ็ดแต้ม
นึกว่าเขาจะส่งมาแบบ all in ซะแล้วเมื่อกี้
เสมอ
แต่ก็เสียวอยู่นะ พอ player เขาได้เจ็ดแล้วเราก็ เออแล้วเราก็เจ็ด ไม่ตอนแรกอะเราแค่ศูนย์ไง เออแต่ว่า player เขาแบบเปิดมาเจ็ดแล้วโอ้ก็คือเสียววาบอยู่นะ
เริ่มการวางเดิมพัน มาชนะด้วยกันนะคะ
อืม
ยังเหลือเวลาอีกสิบวินาที ความโชคดีอยู่ใกล้ๆตัวคุณนะคะ
เอาไปห้าร้อยหกร้อยไปเลย ยังมั่นใจอยู่ อ่ะอีกห้าบาทไปเลยอ่ะ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
หน่อมแนมหน่อมแนมดี โอ้ คือตอนนี้ผมดูที่กราฟขีดกับกราฟทึบไง ก็คิดว่าเขาน่าจะส่งมาสีแดงแน่นอน เพราะกราฟขีดเนี่ย เขานี่ไงมาแล้ว โอ้สวยจริงๆด้วย
Banker เก้าแต้ม
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า
Player สองแต้ม
สวยดี
Banker ชนะ
เราเล่นแบบเน้นทำกำไรวันละพันก็พอเนาะรู้สึก
เริ่มการวางเดิมพัน
อืม
เชื่อมั่นในการตัดสินใจของตนเองนะคะ
อ่ะไปเลย สองร้อย สีฟ้า เอ้ยเดี๋ยวนะ ผมขอดูก่อน
ยังเหลือเวลาอีกสิบวินาที โอกาสชนะไม่รอใครนะคะ
ผมเปลี่ยนใจละ ร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบ ร้อยเจ็ดสิบไปเลย สีฟ้าดีกว่า อืม
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
ถ้าถามว่าทำไมลงร้อยเจ็ดสิบสีฟ้า <laughs> เพราะว่ามันตกพันเก้ามันจะได้เลขสวยไงทุกคน เออ <laughs> อืม สวย สวยครับสวย
Banker สามแต้ม Player หกแต้ม Player ชนะ
เราไม่ต้องเล่นแบบโลภมากก็ได้นะทุกคนเล่นแบบกำไรวันละพันหนึ่งผมว่ามันก็โอเคแล้วเออเล่นแบบทุกวันแล้วก็กำไรพันหนึ่งอย่างเงี้ย
เริ่มการวางเดิมพัน ขอให้คุณโชคดีค่ะ
เออ เงินมันก็หายากไง
ยังเหลือเวลาอีกสิบวินาที โอกาสชนะไม่รอใครนะคะ
หนึ่งร้อยสีแดงไปเลย คือถ้ารู้ว่าเราเล่นแล้วเราทำกำไรแบบที่เราพอใจแล้วอะเราก็พอได้แล้วทุกคน
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
ไม่ต้องไปแบบ เชื่อว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราทำได้อีกเดี๋ยวเราทำได้อีก ไม่ต้องไปเชื่อตัวเองมากนะ เชื่อมากอะเดี๋ยวก็แตกหมดพังหมด หายหมดเลย อืม เป็นหนี้เป็นสินเขามายืมกู้เล่นอีก ไม่คุ้มไม่คุ้ม กำไรแบบวันละพันแค่นี้ก็พอแล้ว นี่ไงมาแล้ว
Banker เจ็ดแต้ม Player ศูนย์แต้ม Banker ชนะ
ตาหน้าเนี่ย
เริ่มการวางเดิมพัน
ตาหน้าเนี่ยเขามีแนวโน้มนะ
มาชนะด้วยกันนะคะ
ที่เขาน่าจะเล่นเป็น
ยังเหลือเวลาอีกสิบวินาที
สีฟ้า อืม เพราะว่ากราฟมันส่งสูงมากเลย
ต้องรีบวางเดิมพันนะคะ
อ่า ขอรีแป๊บนึง
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
มันบางทีอะเซิร์ฟเวอร์เขาอะมันเป็นที่เซิร์ฟเวอร์เขานะทุกคนไม่ใช่ของผม เออ มันก็ต้องแบบคอยเปลี่ยนสายเอา แต่กราฟเขาส่งสีฟ้ามามากเลย ถ้าถามว่าทำไมมันส่งก็เพราะว่า ทุกคนเห็นไหมว่ากราฟโป่งแล้วก็กราฟทึบแล้วก็กราฟขีดเนี่ยทุกอย่างคือแบบมันไปด้วยกันหมดเลยนะ อืม ทุกกราฟนี่คือแบบมันไปด้วยกันหมดนี่ไงเห็นไหม
Banker สามแต
แต่ผมอะไม่กล้าล้งเยอะเพราะว่า
ม Player เจ็ดแต้ม
ผมผมทำกำไรแบบที่ผมแบบหวังไว้แล้วไง
Player ชนะ
อืม
เริ่มการวางเดิมพัน เทพแห่งความโชคดีอยู่ข้างๆตัวคุณนะคะ
ก็ถ้าเล่น ก็แค่นี้แหละเล่นแบบกำไรที่เราคาดหวังไว้ก็พอ
ระยะเวลาที่จะเป็นเศรษฐี
เล่นเยอะก็แตกเยอะ
ยังเหลือเวลาอีกสิบวินาทีนะคะ
มา สีแดง ร้อยสี่สิบไปเลย
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
คิดว่าน่าจะสีแดง แบบปิงปองต่อเขาเนี่ยคราวนี้ก็คือมาดูที่กราฟหลักเลย กราฟหลักเนี่ยเหมือนเขาจะส่งมาเป็นปิงปองต่อเลยฮะ อ่ะ อ่า เขาเล่น เขาเล่นสีฟ้าแฮะนึกว่าเขาจะแบบเล่นปิงปองต่อ
Banker สามแต้ม Player เจ็ดแต้ม
อืม
Player ชนะ
ส่วนใหญ่นะทุกคนเทคนิคการเล่นเนี่ยอีกแบบหนึ่งก็คือ ถ้าเราเห็นว่าเขาเล่นปิงปองก็คือแบบให้เล่นปิงปองต่อไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะหลุดปิงปอง จากนั้นแล้วก็แบบมาดูกราฟใหม่กัน นั่นแหละ
เริ่มการวางเดิมพัน เชื่อมั่นในการตัดสินใจของตนเองนะคะ
ก็ตอนนี้น่าจะเป็น ตาท้ายละ ทำกำไรแบบที่คาดหวังไว้ละ
ระยะเวลาที่จะเป็นเศรษฐี ยังเหลือเวลาอีกสิบวินาทีนะคะ
ห้าร้อยดีไหมทุกคน <laughs> ทุกคนว่าห้าร้อยเลยดีไหมสองร้อยดีกว่า อืม
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
เปิดไพ่มา ชึบ เป็นอะไร สิบใช่ไหม ส่วนเขาล่ะ เขาแค่เจ็ดเหรอ หรือเขาแปด เออเขาหกเอง โอ้
Banker หกแต้ม
ก็สี่ร้อยโอเคเลย วันนี้ทำกำไรมามากเลยนะทุกคน
Player เก้าแต้ม Player ชนะ
ก็วันนี้ผมก็คงพอแค่นี้แหละครับ ก็เล่นเล่นทุนสี่ร้อยเนาะทำกำไรมา หนึ่งพันสองร้อย อีกแล้วเช่นเคยนะครับ ก็กำไรตามที่เราคาดหวังไว้เลย ก็คือเล่นแบบเกินพันก็พอใจแล้ววันทีละวัน
เริ่มการวางเดิมพัน เทพแห่งความโชคดีอยู่ข้างๆตัวคุณนะคะ
ก็ขอบคุณและก็สวัสดีนะครับเจอกันครับผม